สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บทวิเคราะห์ยูโรเชฟลาปอนด์ทองคำและบิตคอยน์นะครับ ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับสถาบันที่ให้คำปรึกษาตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรนะครับ ยูโรนะครับ คู่แรกเลยนะครับ spread อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อ สิบ สิบ จุดนะครับ สิบ จุด สิบ point นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ ลูกศรชี้ลงนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ currency ตรงนี้เนี่ย ก็น้อยกว่านะ น้อยกว่า ถ้ามาวัดตรงนี้นะเนี่ย ตัวดอลลาร์เนี่ยจะเยอะกว่าด้วยนะครับ ก็สอดคล้องกันนะ พอๆกันนะ แล้วมาดูที่เกวัตตรงนี้อยู่ตรงกลางนะครับ อ่า มาดูที่กราฟกันบ้างนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับ คือราคายูโรเนี่ยนะครับ ลงไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามจุดหก นะครับ ถ้ามองแบบนี้มันคล้ายๆกับรูปแบบ Head and Shoulder ด้วยนะครับ ที่มันจะต้องขึ้นนะครับ ก็คือว่าลงไม่ต่ำกว่านี้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวที่จะขึ้นไปนี่นะครับ แต่ก็มองไปลักษณะแบบนั้นได้นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นไหล่นะครับ เป็นหัวนะครับ เนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะต้องไม่ต่ำกว่านี้นะครับ คือถ้าลงมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่านี้ หรือจะต้องไม่หลุดอย่างน้อยที่สุดคือตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยจะต้องไม่ไม่หลุดตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันคือจุดที่ คือถ้ามันหลุดมันก็เสียรูปแบบ แต่จริงๆแล้วมันไม่ควรจะหลุดที่ ยี่สิบสามจุดหก นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นมานี่นะครับ เป้าหมายก็อยู่แค่ตรงนี้ครับ แล้วก็อาจจะเลี้ยงตัว เลี้ยงตัวพอขึ้นมานี่ อาจจะเลี้ยงตัวลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะ ในกรอบครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็เปิดซื้อขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับยูโร มาดูที่ปอนด์กันบ้างนะครับ ปอนด์เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า ราคายังไม่เปลี่ยนนะครับ อ่าปอนเนี่ยโอ้โห นะครับ ลูกศรเนี่ยเยอะเลยนะเยอะเลย แล้วก็ตัว ตรงนี้เนี่ยมันพอๆกันเผลอๆมากกว่านิดนึงด้วยนะครับยูโรไอ อ่าปอนเนี่ยมากกว่าดอลลาร์ด้วยนะครับแล้วก็เกวัตเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับคราวนี้เรามาดูที่กราฟอ่าเรามาดูที่กราฟเนี่ยเราจะเห็นว่า กราฟได้ให้จุดที่ ขึ้นมานะเมื่อวานเนี่ย ราคาเนี่ยมีการลงมาก่อนนะมีการลงมาก่อนที่ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีการเทลงมาเพราะว่าทำไฮใหม่ไม่ได้นะก็คือว่ามันขึ้นไปทำไฮตรงนี้เนี่ยยังไงมันก็ยังไม่สูงกว่าตรงนี้นะถ้ามันจะต้องขึ้นต่อมันจะต้องเบรกตรงนี้ด้วยนะแต่นี่มันกลายเป็นว่ามัน เอ่อเขาเรียก slope ลงมาตรงนี้นะครับมันก็เลยลงมานะครับทำให้ถ้าเกิดว่านะครับไม่มี dashboard wave นะ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ไม่มี dashboard wave นะครับ ราคานะครับก็อาจจะดูยากได้นะครับถ้าเกิดว่าผมไม่มี dashboard ผมก็อาจจะต้องตี trend line นะแบบนี้นะครับ ตีแบบนี้นะครับ และไม่แน่ใจว่า นะ มันจะเบรกหรือเปล่า มันมันจะเบรกหรือเปล่า แต่เราจะเห็นกรอบว่ามันจะต้องขึ้นมาทดสอบตรงนี้นะครับแล้วก็ลงมานี่นะครับ ตอนนี้ราคาลงมาแล้วนะครับลงมาแล้วนะ หนึ่งจุดสามศูนย์สองสองสี่ มองว่ามีโอกาสลงต่อนะมาที่เดิมนะครับอย่างน้อยก็ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสองสอง หนึ่งจุดสองเก้าเก้าสองสี่ นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดสองเก้าแปดสามแปด นะตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น จุดนี้นะราคามีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะถ้าเกิดว่า ไม่หลุดนะ ยี่สิบสามจุดหก แต่ก็จะขึ้นมาไม่เกิน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ต้องลุ้นอีกทีนึงถ้าเกิดว่าขึ้นมานะครับ สมมุตินะว่าลงมานี่ นะ ไม่ผ่านดีดตัวขึ้นมา ปึ๊บ ไม่หลุด นะถ้าไม่หลุดตรงนี้นะ ขึ้นเลย ไปเลยนะครับ ถ้าขึ้นมานี่ชนตรงนี้เนี่ยทำไฮใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ย่อนะย่อลงมามันจะอยู่ตรงนี้นะ ย่อลงมาแถวนี้หรือจะเป็นกรอบตรงสามสิบแปดเลยก็ได้ แล้วก็ขึ้น มันก็เป็นในรูปแบบขาขึ้นเลยเห็นไหมครับ ตั้งฐานขึ้นตามลำดับเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับปอนด์นะครับ มาดูที่ทองคำกันบ้างนะครับ ทองคำนี่ลูกศรชี้ขึ้นนะสงกรานต์จะเป็นรูปแบบนี้อยู่แล้วนะเพราะว่า นะอาจจะต้องซื้อทองเป็นของขวัญหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มัน มัน มันเป็นตลาดโลกนะครับ มันเป็นตลาดโลกแล้วก็ currency ตรงนี้มันไม่มีเลยนะครับ ทองคำยังอ่อนกว่าดอลลาร์อีกนะแล้วก็ตรงนี้เป็น strong buy นะครับเรามาดูกราฟกันดีกว่านะครับ สิ่งที่เห็นเลยนะเมื่อวานนี้นะผมได้แจ้งไปแล้วนะครับก็คือว่า มันจะต้องขึ้นมานะครับทดสอบนะครับอย่างน้อยกรอบตรงนี้นะครับ เนี่ยมันไม่เกินตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็กำลังทิ้งตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะ เราถ้าเราไม่มี dashboard เลยนะ เอาตรงๆนะผมไม่ได้ขายของนะแต่คือ ถ้าเกิดว่าไม่มี dashboard เราจะ เราก็อาจจะดูได้เหมือนกันนะว่า Fibo นะครับมันเจอข้างบนนี้นะครับเป็นแนวต้านนะครับ ตรงนี้แนวต้านก็อาจจะต้องลงมาเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้ มันลงมาแบบนี้เนี่ยนะ อย่างน้อยเป้าหมายผมก็มีแค่นี้นะครับ เนี่ยแต่เรายังไม่เห็น scope ต่อไปว่ามันจะลงต่อได้ไหมนะ ตรงนี้เราจะไม่เห็นเลย นะเพราะว่า ไม่มี dashboard ที่จะบอกเราได้นะแต่ถ้าตรงนี้เนี่ย เราสามารถเห็นได้นะว่า ตรงนี้มันสามารถที่จะไปต่อได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีตัว wave นะไม่มีตัว wave เราก็อาจจะเห็นว่าในกรอบนี้อาจจะต้องเคลื่อนตัวแบบ sideway ต่อไปเลี้ยงตัวออกข้างนะ ซึ่ง การมี dashboard wave ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าอนาคตมันต้องเป็น ในรูปแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีข่าวแรงเลยเนี่ยมันจะต้องเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็จากที่ใช้มาเดือนกว่าๆแล้วเนี่ยก็ มันก็ใช้ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมชอบมากเลย นะครับชอบมากเลยแค่มีตัว ตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยผมก็ ผมก็ดีใจแล้วผมก็โอเคแล้วนะครับ นอกนอกนั้นเราก็วิเคราะห์อย่างอื่นไปก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเป้าหมายของทองคำเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคือ สามสิบแปดจุดสอง คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด แล้วก็อาจจะมีการลงต่อมานะแต่ถ้าเกิดว่าราคายังไม่ลงนะ ราคาจะเลี้ยงตัวระหว่าง หนึ่งเก้าสี่เก้า เนี่ย ขึ้นไปชน หนึ่งเก้าหกห้า นะแล้วก็ลงมา หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ถึง หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับ มาดูที่ Bitcoin มากนะ Bitcoin เนี่ยนะตัว buy เนี่ยลูกศรเนี่ยชี้ขึ้นเยอะมาก แล้วก็ ราคานะมันมีโอกาสที่ จะ ลงนะก็คือ Bitcoin เนี่ยมันขึ้นมาก่อนนะมันขึ้นมา แล้วก็ เนี่ยลูกศรมันชี้ขึ้นแต่ ราคามันลงอ่ะนะ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งด้วยนะที่ผมได้แจ้งไปนะก็คือว่า ตรง Bitcoin เนี่ย ถ้าไม่มี dashboard นะครับ เราจะ ไม่แน่ใจเลยนะว่าการที่ Bitcoin เนี่ย มันขึ้นมาแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับแต่ถ้าเรา ดูในตรงนี้เนี่ย เราก็อาจจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันเป็นขาลงอยู่แล้วก็การลงมาแบบนี้เนี่ยมันก็คือการพักตัวเพื่อลงต่ออ่ะมันก็อาจจะเห็นได้แต่ แต่การที่มี dashboard เนี่ยมัน คือคือ trend line อ่ะ มันไม่ได้มีการโค้งนวลเหมือนกราฟอ่ะตรงนี้คือ คือจุดที่จำกัดนะแต่ตัว dashboard มันคือการได้ออกแบบมาแล้วนะครับว่า มันใช้คล้ายๆรูปแบบของ Bollinger Band นะครับ แต่จะเห็นว่ากราฟนะครับจะเห็นว่าตัวของ wave เนี่ยมันไม่ได้มีความขรุขระหรือว่ามันไม่ได้มีแบบเฉียงไปลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะดูง่ายแล้วมันจะดู smooth ไปตามคลื่นของราคานะแต่ถ้าเป็นตัวของ Bollinger Band นะที่ติดมาเนี่ย มันจะ มีความขรุขระ แล้วก็อาจจะ มันจะมีแค่เส้นเดียวด้วยนะแต่บางทีกราฟอาจจะเลยนะแต่ตรงนี้มันมีถึงสามกรอบนะมีกรอบที่หนึ่งคือ ไม่เกินเส้นสีดำกรอบที่สองนะ สีฟ้าอ่อนเล็กๆตรงนี้ กรอบที่สามก็คือสีฟ้าเข้ม ตรงนี้คือกรอบสุดท้ายเห็นไหมครับว่า เราสามารถแบ่งแยกย่อยไปเลยว่าถ้าเราตั้ง stop loss เนี่ยเราจะตั้งสามระดับนะหรือเราจะปิด ที พี เนี่ยเราจะปิดสามระดับนะเห็นไหมว่ามันจะมีความง่ายนะมันสามารถ adapt แล้วก็ประยุกต์ได้นะ อันนี้ก็ไม่ได้ขายของนะมันคือมันเป็นอย่างนี้จริงๆผมใช้อย่างนี้จริงๆนะครับและทุกท่านก็น่าจะเข้าใจอย่างนี้ด้วยนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ Bitcoin Bitcoin จริงๆเนี่ยผม คือ คือผมก็มองว่ามันก็ลงแหละนะเมื่อวานนี้ผมก็บอกไปแล้วลงเนี่ย แบบบอกไปแล้วว่าลง ก็ไม่รู้ขายกันหรือเปล่านะแต่คือผมบอกแล้วว่ายังไง สามหมื่นสองพัน มันก็รออยู่แล้วนะครับคือ สามหมื่นสองพัน นี่คือ คือมันเป็นอะไรที่แบบ คือมันต้องเจอ มันต้องเจอนะ มันต้องเจอ แล้วก็ บิตคอยน์ เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเทลงไปเยอะนะ เห็นไหมว่า dashboard มันให้แบบ โอ้โห หมื่นเก้าหน่อยแล้ว หมื่นเก้าหนึ่งพันนะ ไม่อยากจะเห็นราคาเลยนะ โอ้โห เห็นแล้วละเอียดใจนะ แต่ แต่ดีที่ผมไม่ได้ซื้อไว้นะ แต่คือ สำหรับใครที่ถืออยู่ก็ให้ระวังเหมือนกัน เพราะว่า เอ่อ บิตคอยน์ เนี่ย ถ้าดูในกราฟ daily เนี่ย โอ้โห มันภาพรวมมันใหญ่นะ daily อ่ะ แล้วก็ถ้าดู weekly เนี่ย โอ้โห มัน คือยังไงก็แล้วแต่นะ อย่างน้อยเนี่ย มันไม่ลงมา สามหมื่นสองพัน เนี่ย แต่ถ้ามันไม่หลุด แนวรับที่ สามหมื่นห้าพัน เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ไม่หลุดตรงนี้เนี่ย ก็มีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่นะ มีลุ้นอยู่ แล้วก็เป็นไม่ได้นะ ราคาก็เห็นไหมว่าราคาไม่ทำไฮใหม่เลยนะ มันลงมาเนี่ยนะ ตรงนี้เป็น Head and Shoulder เนี่ย มันคล้ายๆเหมือน Head and Shoulder ใช่ไหม แล้วจริงๆผมก็วิเคราะห์ไปตั้งแต่โอ้โห สามสี่เดือน ห้าหกเดือนที่แล้วเนี่ย ว่ามันจะต้อง ลงมานะ แล้วผมก็ภาวนาให้มันหลุดเนี่ย มันก็ไม่หลุดสักทีนะ เห็นไหม มันก็ดีดตัวขึ้นมา แต่มันก็ไม่ได้ทำไฮใหม่ที่สูงกว่าตรงนี้เลย โอ้สัญญาณมัน โอ้โห สัญญาณมันชัดเจนแล้วอะ สัญญาณมันชัดเจนแล้วมันมาแล้วอะ เพราะฉะนั้น ผมไม่เข้าใจนะ ผมไม่รู้เป็นโรคอะไรที่อยากให้บิตคอยน์มันลง คือผมไม่ได้แบบไม่ได้เชื่อนะ แต่คือว่าผมอยากซื้อที่มันถูกมากๆ ยิ่งลงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีใจนะ ประมาณนี้เลยนะ โอเค สำหรับ บิตคอยน์ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่สนใจ เวฟนะครับ คือก็อย่างที่บอกแหละนะ ผมก็ใช้ตรงนี้วิเคราะห์ตลอดนะ ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าตลาดมันไม่แรงเกินไปเนี่ย มันจะไม่หลุด เนี่ย มันจะไม่หลุด แล้วก็มันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เวฟเนี่ยมันเป็นการช่วยประกอบการพิจารณาในการเข้านะ แต่สังเกตไหมว่าผมเนี่ย ตอนที่ยังไม่มีเวฟเนี่ยผมต้องตีเส้นเยอะมาก นะ แต่พอมีเวฟเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากนะ มันช่วยได้เยอะมาก แต่ก็ เราก็ต้องฝึกฝนด้วยนะครับ อย่าไปพึ่ง indicator อย่างเดียวนะ อย่าไปพึ่งตัว อะไรที่มันช่วยเราได้กว่าเดิมนะ มันจะเสียนิสัยนะ ผมก็ยังตีของผมเหมือนกันนะ ก็ยังตีไปเรื่อยๆนะ เนี่ยฝึกตีฝึกไปเรื่อยๆนะ ก็คือ เรา เราอยากไปทิ้งในสิ่งที่เรา รู้มาก่อนนะ เราก็ต้องพัฒนามันไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าถ้าเราเทรดในมือถือเนี่ย ไอ้ตัว dashboard เนี่ย มันไม่ได้ช่วยเรานะ คือมัน มันไม่ได้ add เข้าไปในมือถือได้ไง อ่า มันก็ยังไม่มี พอมันไม่มีตัวนี้เนี่ย กลายเป็นว่าความรู้ที่เรา มีอยู่มัน เราไม่ได้ฝึกฝนนะมันก็ไม่มีความชำนาญนะ เหมือนกับดาบที่เป็นสนิมนะดาบที่เป็นสนิม เราต้องลับให้มันคมไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะถ้าเราเกิด เราต้องเทรดในมือถือเนี่ยเราจะต้องเอ่อดูในในกราฟด้วยนะอาจจะต้องใช้ indicator ที่มันติดมาในมือถืออย่าง Bollinger Band หรืออาจจะเป็น ตัวของ Sto อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องดูด้วย การตีกรอบตีอะไรด้วยนะก็ Fibo ก็ดูยากนะถ้าใช้ Fibo ในมือถือเนี่ยสำหรับผมแล้วผมไม่ค่อยถนัดนะมันก็เล็กนะแล้วก็ การขยายจอเนี่ย ไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่นะแต่ก็ใช้ได้นะใช้ได้อยู่นะครับโอเคภาพกันมาเยอะแล้วนะครับก็สำหรับใครที่สนใจติดต่อพี่เปิ้ลท้ายคลิปนี้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอใหม่พรุ่งนี้นะครับไม่ได้หยุดสงกรานต์นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ